What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel.
สวัสดีครับ พบกับผมช่อง Trade to Creator นะครับ วันนี้ก็มาเทรดกันเหมือนเดิมครับ เมื่อวานหลังจากที่ อ่า ผม cut loss ไป สิบห้า บาทใช่ไหม ช่วงแรก ผมขอสารภาพเลยว่าช่วงหลังผมแอบเข้ามาเทรดตอนหลังข่าวออกนะ ทีนี้ก็เลยปิดบวกไป แปดร้อยกว่าบาทตามสถิติข้างหลังนี้เนาะ อืม นะ เห็นไหม อ่า หลังจากแก้ไม้ อ่า เนี่ย สามไม้ชนะแล้วผมก็ออกไป ก็กลับเข้ามาใหม่ หลังจากเขาออกเจอรูปแบบพอดี ก็เลยต้องเข้า ต้องเข้าออเดอร์เลย อ่า วันนี้เทรดด้วยเทคนิคเดิม วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วย สามร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทเนาะ อ่า เริ่มเทรดกันเราเปิด TradingView ควบคู่ไปด้วยเนาะ ที่เราเปิดอยู่ที่ สี่ คู่ เราก็จะเปิด สี่ คู่ ขอเริ่มดูจาก TradingView ก่อนดีกว่า อันนี้เส้นที่ตีจากเมื่อวานเนาะอันนี้คือเวลาจบแท่งนะ แท่ง ห้า นาที เนี่ยเนี่ย target เขาอยู่ข้างบนนะ มีสิทธิ์ที่จะขึ้นต่อ จี ยู กับ ยู ซี น่าสนใจรอดูครับถ้าลงมาตรงนี้ก็อาจจะแก้ไม้วันนี้เข้าออเดอร์เร็ว วันนี้ใช้ความมั่นใจอย่างเดียวเลยนะ แล้วก็ ดู พี เอ พฤติกรรมราคา แต่ก็เสี่ยง มาลุ้นกัน เขามีแนวขวางอยู่ตรงนี้เป็นแนวโซนแนวรับ ลงมาโดนเต้นที่ตีก็เด้งเลยเห็นไหม ตัดสินใจเร็วไปไม้แรก เมื่อวานไม้แรกก็พลาดนะ วันนี้ก็ยังจะต้องยังมาพลาดอีก พลาดเหมือนกันสองครั้งติดต่อกันต้องปรับปรุงแล้วนะครับ อันนี้เทรดโดยใช้แนวตรงนี้นะ กลับตัว บวกกับสโตตัดลง ก็เลยเข้าออเดอร์ลงนะ วันนี้ไม่ได้ใช้แนวฟิโบ ใช้ พี เอ ในการตัดสินใจ ชุดแท่งเทียนกลับตัวเนี่ยผมสังเกตมาหลายวันแล้ว มันก็จะประมาณนี้ มันจะมีแท่งอ่อนแรง แท่งแข็งแรง แล้วก็แท่งแข็งแรงสวนกลับ ถ้าถึงจุดกลับตัวแล้วมันมีชุดชุดกลับตัวเนี่ย ผมก็จะเทรดตามแรงฝั่งนั้นๆนะ ไม้นี้น่าจะได้กำไรกลับมาสักประมาณถ้าชนะนะ สี่ห้าร้อย ซึ่งก็จบงานเลย อันนี้ลองตามแรงข่าวไปเนาะ ผมกะไว้ว่าเขาน่าจะมาปิดประมาณแถวๆนี้ แต่แถวหัวเนี่ย
Jack it up.
สโตยังลงไปได้อีกอะครับ แล้วกราฟเกิดการ อ่า เกิดชุดกลับตัวบริเวณโซนนี้เนาะ ก็เลยกดลง หนึ่งนาทีตอนข่าวออกเนี่ยมันก็จะหวาดเสียวหน่อย มีผลแท่งเดียวทะลุฟ้าก็มี หรือแท่งเดียวดิ่งจมดินเลยก็มี รอลุ้นกันต่อไปนะครับ แต่สองไม้แรกของวันเนี่ยเป็นไม้ที่ผมมั่นใจทุกวันนะ แต่ก็ยังพลาดได้ มันก็ไม่มีอะไรชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่เราจะวางแผนรับมือกับมันยังไงเนาะ ไม้จบออเดอร์นี้ก็หยุดแล้วนะครับ มันกราฟเริ่มแรงแล้ว ไว้ว่ากันใหม่ วันพรุ่งนี้ กราฟแรงสองวันติดแล้วนะ แล้วช่วงเวลาใกล้ๆเคียงกันด้วย โอเคครับ เราก็ไปปิดกันด้วย หนึ่งสามสี่หนึ่งห้า ใส่ลงไปใน Excel หนึ่งสามสี่หนึ่งห้า วันนี้จบไปด้วยที่ สามแปดศูนย์ ไม่เป็นไร ชนะสองไม้ติด แพ้หนึ่งไม้ ข่าวแรงอีกหนึ่งวัน ดูซิว่าพอเราเติบโตไป หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว อ่า ถ้าใครอยากได้ตาราง Excel ตัวนี้ก็ขอกันเข้ามานะครับ อ่า แอดไลน์ใต้คลิปไป ซึ่ง อ่ะ สมมตินะ สมมติ วันนี้เราจบที่ หนึ่งสามสี่หนึ่งห้า ก๊อปไว้ก่อน กันลืมเนาะ อ่ะ สมมติเราเพิ่งจะเข้ามาเทรด พอร์ตของเราจะอยู่ที่ หกสิบสองจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะ พอร์ตรวมของเดือน อืม แล้วเราพอเทรดเสร็จวัน ก็ใส่ไป กลับมาเป็น หกสิบเจ็ดจุดหกเก้า อ่า การตารางการคำนวณนี่ก็ผมจะให้มันลิงก์แบบอัตโนมัติเลยนะ ตั้งใจทำมากเนาะ อันนี้ก็เป็นทุนเริ่มต้นเดือนเนาะ จบเดือนบวกกำไร กำไรของ อ่า อันเนี้ยจบเดือนบวกกำไร อันเนี้ยคืออันเดียวกันเนาะ แล้วก็กำไรของเดือนนี้ที่เทรดอยู่เนี่ย เดือนเก้าเนี่ย ขึ้นไปอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย กว่าบาทแล้ว จากทุน แปดพัน เนาะ อ่า ก็จะเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ อันนี้กำไรทั้งเดือนของที่คิดได้นะ อ่า มันจะมีอยู่ใน คิว ยู ด้วย แต่ผมยังตอนนั้นยังไม่ได้ลงในบันทึก ก็อยู่ที่ แปดพัน ก็จดบันทึกไว้ครับ จดบันทึกไว้ เริ่มเดือนที่หนึ่ง เดือนที่สอง เข้าเดือนที่สาม เดือนก่อนนู้น เดือนที่แล้ว ลบกระจุย ลบกี่วันเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก วัน ชนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชนะ ห้า วัน แต่กลับมาปิดบวกอยู่ที่ สามร้อย กว่าบาท ก็ต้องใช้การเดินเงินแบบลอสมาติงเกลเนาะ ที่เรายอมรับความเสี่ยงได้ อันนี้ก็ อันนี้ผมทำเผื่อไว้เฉยๆนะ ที่จริงผมก็ไม่ได้ใช้หรอก ผมใช้แค่นี้แหละ จบวัน เอ้ย เริ่มวันกับจบวันพอ โอเคครับ วันนี้ก็ พอ หอมปากหอมคอกันเพียงเท่านี้เนาะ แล้วก็ไว้พบกันใหม่ อ่า พรุ่งนี้ ถ้าเทรดนะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ อ่า ส่วนตารางนี้ถ้าอยากได้เอาลองไปเอาไปบันทึก การเทรดของตัวเองดูก็ทักมานะครับ แอดไลน์ใต้คลิปนี้ไปได้เลย แล้วก็ถ้าไม่เข้าใจการใช้งานในตารางนี้ก็เดี๋ยวไลน์มาสอบถามก็ได้นะครับ ไว้ผมว่างแล้วเดี๋ยวผมจะมาตอบ อ่า ลากันไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel.